ตอนนี้ก็จะสาธิตวิธีการหมักไก่ก่อนจะเอาไปอบโอ่งนะครับ
ตอนนั้นหมดแล้ว
สูตรนะครับ ซื้อได้ครับ ซื้อได้สูตรนะครับ ไม่กัก บอกแบบไม่กัก ไก่ทั้งหมด 50 ตัวนะครับ ไก่ทั้งหมด 50 ตัวนะครับ
ไม่เบลอมันลงไปต้นก้าแล้ว ถ้าลงก้าเดียวไม่ได้
เอาเริ่มนะ บิสมิลลาห์มั่ง บิสมิลลาห์มั่ง บิสมิลลาห์มั่ง
ไม่ใช่แบบนั้นนะที่
เฮ้ย คว่ำ คว่ำ คว่ำไก่เลย คว่ำไก่
คว่ำมือเลย วิธีไม่ได้คว่ำดิ
ตายเลยดิ มึงตายไม่บาปอันนี้ เออ งะ ตายเลยวันนี้
คว่ำก่อน
โอ้
มันได้เกียร์แล้ว
จัด
คว่ำก่อนได้
เออ
นี่ ยัง
ได้เจ็ดตัวแล้วคว่ำก่อน หมดแล้วเครื่อง